จอห์นไรเดอร์ครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมก่อนกลับบ้านครับผมมาเจอเรียกว่าสุดที่สุดของที่สุดของวันนี้นะครับกับ ADV 350 ที่ต้องบอกว่าสร้างกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลมากๆ เพราะว่ามันคือ ADV ที่แต่งที่สุดแล้วนะครับ หลังจากที่เพิ่งจะเปิดตัวไปวันนี้ มาวันนี้จัดหนักมากเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนะครับ เราจะมาเจาะกันว่า ADV 350 ที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยในแนวของสายสปอร์ตจ๋าๆเลยเนี่ยมันคือรถของใครสำนักไหน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์เผื่อว่าจะเอา ADV ที่อยู่ด้านหลังนี่ บูธฮอนด้านะครับกำลังขายกันอยู่ เอามาทำแบบนี้นะครับ งบประมาณหลายแสนครับ แต่ว่าเป็นยังไงเรามาชมกัน เจ้าของรถนะครับคันนี้ไม่อยู่นะครับคันนี้ไม่อยู่ เราจะมีเจ้าของรถที่อยู่คือคันนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่า เจ้าของรถคันนี้คือใครแนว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 ถ่ายออกเปล่า เดาออกไหม เดาไม่ออก โถรู้กันอยู่แล้วนะครับก็คือน้องโดของผมเองเข้ามาเลยนี่
สวัสดีครับ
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 โดโดแจ็คช็อปนะครับหรือว่าโดโดโปรเจกต์นะฮะ
ครับพี่
นี่คือ ADV ที่แอบทำเอาไว้
ใช่ครับ
ใช้เวลาทำอยู่นานมาก
ประมาณสัก15 วันหนึ่งพี่
เฮ้ย 15 วันอีกเหรอ
งานด่วนงานด่วนใช่
เป็นงานด่วนเลย
งานด่วนครับ
พูดง่ายๆคือโดปิดความลับว่าเฮ้ยผมมี ADV ผมทำการแต่งหลังร้านเงียบๆซุ่มๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ มันเนื่องจากมันเป็นรถโปรเจกต์อะพี่มันเป็นรถที่รถทาง Honda ครับยังไม่เปิดตัวก็ต้องบอกก่อนทาง Honda เนี่ยให้ความไว้วางใจทางกับทางร้านแจ็คช็อป ให้ทำรถตัวเนี้ยออกมาซึ่งกว่าเราจะได้เห็นรถตัวเนี้ยก็เกือบจะเปิดงานกันอยู่แล้วพี่ก็มีเวลาน้อยเนื่องจากว่ามันเป็นความลับอะพี่มัน
ใช่ อ่า
จะเปิดตัวเร็วไม่ได้
อ่า
เราก็เลยมีการใช้เวลาปั้นรถคันนี้ขึ้นมาใช่พี่ก็คืออยากให้เป็นตัวโชว์ที่มาจอดในงานนี้
อ่า ปั้นนี่คือปั้นดินข้าวเหนียวหรือว่าปั้นดินน้ำมัน
ใช้ดินสอพองพี่
โอเคแจ๋วเลย
<laughs>
คือกลายเป็นว่า ADV ที่เราเคยเห็นในโบชัวหรือว่าเห็นการเปิดตัววันนี้กับคันนี้มันคนละเรื่องกันเลยนะ
ครับ ใช่พี่ตัวนั้น
เปลี่ยนรูปแบบเลย
ก็ตอนที่ไปดูรถอะพี่มันเป็น touring จ๋าเลยครับ
ใช่
แบบ touring แบบว่ารถโด่งเลยพี่
อ่า
แล้วทีนี้เราก็ได้โจทย์ว่าอยากจะให้นำเสนอในอีกมุมมองนึง
อืม อือฮึ
ว่าเอ้ยมันก็สามารถทำทรงซิ่งได้นะคือต้องบอกงี้ก่อนว่าด้วยกระแสของ
อืม
Forza เนี่ยต้องยอมรับเลยตอนนี้ทรงซิ่ง
อ่า อ่า
มาจริงๆว่าจะเป็นหน้าซิ่งนะพี่ที่เราทำกันอยู่นะ
ใช่ อ่า
โหลดหลังหน้า2นิ้วหลัง400อะไรเงี้ย
อ่า
มันมาจริงๆก็ต้องรับมันว่าเอ้ยมันมาทีนี้ด้วยความที่กระแส
อ่า
Forza มันแรงต่อเนื่อง
ครับ
เขาก็อยากให้นำเสนอว่ารถ ADV ก็ซิ่งได้
อ่าโอเค ฉะนั้นเดี๋ยวคันนี้เรามาดูว่าความซิ่งของคันนี้ที่บอกว่าทำไปหลายแสนใช้คำนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช้หลายแสนก็พอพี่หลายแสน
หลายแสนนะฮะ
<laughs> จะกี่แสนช่างมัน
บอกเยอะไม่ได้นะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากด้านหน้าก่อน
<laughs> โอเค ก็เดี๋ยวก่อนพี่รถเดิมๆถ้าเพื่อนเห็นมันพี่จอนพาไปดูเปิดตัวเนี่ยมันจะสูงทั้งหน้าทั้งหลังเลยต้องบอกคันนี้กว่าจะ
ใช่
fitment ได้คือต้องปรับสภาพก่อนปรับสภาพคือ
ความเตี้ย
ความเตี้ยก่อนพี่คือหลังเนี่ยจะลดจาก440เหลือ400มิล
เหลือ400มิล
ก็จะมาตรฐานเลยเท่ากับฟอร์ซ่า
โอเค
แต่หน้าเนี่ยผมอ่ะตัดโช้คออกไปอ่ะเหลือ2นิ้วไม่ใช่เหลือตัดออกไป2นิ้วครึ่ง
โอ้โห
2นิ้วครึ่งพี่เพราะมันโด่งมากๆเลยเพราะว่าเนื่องจากเป็นแผงคอ upside down ใช่ไหมพี่
ตัดกระบอกเลยเหรอ
ตัดย่นด้านในเลยพี่ต้องตัดกระบอกมันไม่สามารถโหลดสปริงได้
อ๋อด้านในโอเค โอเค
เนื่องจากว่าข้างหนึ่งมันเป็น compression อีกข้างหนึ่งเป็น rebound กระบอกโช้คพวกนี้
โอเค อ่าฮะ
แล้วตัวแผงคอเนี่ยที่เราเห็นนะพี่ตัวเนี้ยมันยกสูงใช่ไหม
อ่า อ่า
มันทำให้ยิ่งตรงเนี้ยมันเสริมออกมาซึ่งยิงโช้คไม่ได้เตี้ยแล้ว
อ่า
มันสูงเราก็เลยต้องเล่นตรงนี้เยอะหน่อย
อ่า โอ้คือจัดทรงแม้กระทั่งตัวของกระบอกโช้ค
ใช่ใช่พี่เพื่อให้ได้เตี้ย
เตี้ยลงมากี่นิ้ว
เตี้ยลงไปเบ็ดเสร็จอะผมรวมล่นแล้วอะ3นิ้ว
3 นิ้วเลย
ใช่ถ้าได้ step เพื่อนๆเห็นทรงเนี้ยคือ3นิ้ว
โอเค
ใช่
ต้องถามอย่างนี้โดถ้าเกิดว่าคนทั่วๆไปเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆที่จะซื้อมาแล้วแบบมาอยู่ดีๆไม่เอา
ครับ
touring เว้ยกูจะแต่งทรงซิ่ง
ครับ ครับ
ไอ้ย่นตรงนี้ยากไหม
ก็ยากไหมก็พอสมควรพี่แต่ว่าหลายๆคนก็ทำได้ก็อย่างผมเนี่ยต้องบอกเลยผมให้พี่กิมพระราม3ทำพี่กิมแกดังเรื่องงานตัดอยู่แล้วก็แกช่วยทำให้
โอเค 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 ตัดต่อไม่พอตัดก็ซื้อใหม่
สั้นไม่พอยาวไม่ต่อเอ้ยตัดไม่พอสั้นไม่ซื้ออะไรโอ้งง
โอเค ใจเย็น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 
<laughs> โอเคทีนี้
ที่เราเห็นก็คือความเตี้ยของเขานะครับ
ใช่พี่ในระยะนี่ระยะนี้ก็จะชักลงไปเนี่ยพี่
แต่ว่า ระยะน้อยลง
เหลือน้อยละ
อันนี้ยางก็เปลี่ยนใหม่
ยางเป็น Bridgestone Battlax พี่ก็คือรถของสายซิ่งแน่นอนตัว
ใส่เป็น Battlax
S เลยตัวนี้ใช่ครับ
เป็นตัว F นะครับแล้วก็ล้อนี่ก็คือโดทำแน่นอนเพราะว่าสไตล์ร้านโดเลย
ใช่ครับ ใช่คืออย่างนี้พี่คือรถ ADV ใช่ไหมครับจริงๆมันก็สามารถเปลี่ยนล้อได้เหมือนกันนะมันแปลงได้แต่ผมรู้สึกว่าอยากโชว์ลายก้านมันซึ่ง
อ่า อ่า
ตอนที่เห็นรถอะชอบเลยก้านมันสวย
การ X
ก้านมันสวยมากแล้วก็ผมก็อยากนำเสนอในส่วนที่ยังเป็นล้อเดิมอยู่ก็เลยทำการ
อ่า อ่า
พ่นสีอย่างเดียว
สวยสวย
พ่นให้เป็นสีดำเกล็ดพี่ก็เป็นสไตล์
ซึ่งสีเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งร้านแจ็คช็อปก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับเดี๋ยวจะส่งไปจอห์นไรเดอร์ช็อปด้วยครับ
แน่นอน โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็ที่ฮารูฮาลานะฮะแต่ว่าไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าก็คือตัวของด้านที่เป็น
ชุดเบรกตัวนี
ด้านซ้ายหมด้
ใช่พี่ตัวนี้ต้องได้ความอนุเคราะห์จากเฮียตู่ปากน้ำ
อ่า
นะลูกพี่เราเองครับจานเบรกคามุย
โคตรสวย
ตัวนี้เป็นลายใหม่พี่จอนนี่พี่จอนร้านเราสองคนไม่มีขาย
อ่า ครับผมเพราะยังไม่ออก
พี่จอนเพิ่งได้ไปชุดใหญ่ก็ยังไม่มีลายนี้เพราะว่าเพิ่งเสร็จเลยพี่เป็นใหม่ยังไงเป็นใบหยักนะพี่แต่ว่าใช้ตัวใบจานเนี่ยกระแทกตรงนี้
ยังไม่มี อ๋อ อ่า
เห็นไหมพี่มันลดแรงกัดซับของ
ขัด ขัดเอาไว้
ใบจานเอาหมุดไปรับปกติมันจะเป็นหมุดใช่ไหมพี่รับแรงน้ำหนักแต่ตอนนี้เป็นตัวนี้ซับกันแทน
อ่า โอเค
ลายใหม่ล่าสุดใบนี้
รูจานเนี่ยตรงกับ
สวย
ADV กับ
ฟ
Forza ไหมตรงกันเลยโอเค
อร์ซ่าพี่ใช้ด้วยกันได้เลยครับแต่ ตัวหูเนี่ยต้องสร้างใหม่หมด
เพราะว่ามันคนละแบบ
ซึ่งตัวเนี้ย ก็ไม่มีขายนี่พี่จอนดูเพราะว่าเป็นขาดำใช่ไหมปกติ
ไม่มี ใช่
ผมไปทำการแบริ่งเพิ่มลวดลายให้มันดูดุขึ้น
ได้สีอลู
ใช่ครับเป็นสีอลูกัดเนี่ยพี่กัด
กัด
คือชุบดำก่อนแล้วค่อยมากัดให้เป็นสองสี
ให้มีมิติ
ใช่ครับแล้วก็
ปั๊มเกล
ปั๊มตัวนี้เป็นเกลสปีดก็คือจริงๆถ้าเพื่อนอาจจะเห็นเป็นเขาเรียกเหมือนสี่ pot หูชิด ทรงเดียวกันพี่ มันเป็นแต่ของเกลสปีดก็คือตัวเนี้ยจะเป็นยุ่นแท้ๆหน่อย ใช่ครับ
คือสไตล์ยุ่นเลย
แล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วเนาะเนี่ยพี่จอนเห็นไหมนี่ปกติเรามีขายสีแดง
ใช่
น้ำเงินแล้วก็สีเอิร์นใช่ไหม
อันนี้ม่วง
อันนี้ม่วงก็คือสั่งทำพิเศษเหมือนกัน
ก็คือชุบสีใหม่หมดเลยโอ้โห
ชุบสีใหม่แล้วก็มีปลดไวเนี่ยพี่
ปลดไว
เดิมทุกอย่างคือคันนี้คือทำใหม่หมดชุบใหม่หมด
คือหมดนี่อย่างเดียวก็หลักเกือบหมื่นแล้วนะครับแค่นี้เกือบหมื่นแล้วนะครับ
ก็ตามนั้นพี่เฮียเขาน่ารัก
ไม่เป็นไรโอเคตามนั้นนะฮะนี่คือด้านหน้านะฮะแล้วก็พอพูดถึงด้านหน้าเสร็จปั๊บนี่ฮะจุดเด่นของรถอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของคาร์บอน
ใช่ครับ
คาร์บอนนี่ก็คือทำใหม่หมด
คันนี้ทำใหม่หมดแล้วก็เป็นงานแรกที่ทาง Fierce Hyper Carbon จัดมาให้เลย
อ่า
คือเนื่องจากรถคันนี้มันไม่มีต้นแบบเลยพี่ทุกอย่างคือด้นสดหมด
อ่า โอ้
ก็ต้องขอบคุณทาง Fierce Hyper Carbon มาก
ตั้งใจทำมาก
ช่วยเนรมิตออกมาให้ขนาดนี้ครับผมรอบคันเลยคันนี้นี่โลโก้นี้เลยพี่นี่โลโก้นี้เลยนี่
โอเค รอบคันเลย พูดถึงในเรื่องของตัวคาร์บอนยังไม่พอนะครับสิ่งที่ทำให้รถคันนี้ตอแหลมากเลย
ครับ ครับ
สีครับ
สีเนื่องจากเทรนนะพี่เทรนสีม่วงกำลังมาเทรนสีม่วงกำลังมา
อ่า อ่า
ชั่วโมงนี้ก็เลยอยากจะช่วยผลักดัน
อ่า
ให้สีม่วงมันเจิดจรัส
โอเค
เขาเรียกอะไรนะ
สาย Y
LLAB อะไรนะ
LBGT
LBGT กำลังมาเราก็อยากสนับสนุน
โอเค สุดยอด
เดี๋ยวเพลง I Will Survive ขึ้นด้วยนะ
ได้ครับเดี๋ยวเต้นโชว์นะครับเป็นสีม่วงที่มีมุกในตัวเป็นกากเพชรด้วย
เป็นใช่พี่เป็นม่วงก็คือเป็นม่วง metallic นั่นแหละพี่แต่ว่าลูกเล่นเราคือจะมีมุก
อ่า อ่า
แล้วก็จะมีเกล็ดที่เป็นมุกเอฟเฟกต์น้ำเงิน
อ่า
ตัวนี้ถ้าเพื่อนมาที่งานอ่ะเพื่อนๆที่มาที่งานจะเห็นเลยว่าเป็นมุกเอฟเฟกต์น้ำเงินตัวนี้จะขึ้นแสงมาก
ครับ
ในกล้องอาจจะดูดับหน่อยแต่ว่าเนื่องจากสีมันจ้ามาก
อ่า จริงๆสีนี้ถ้าเกิดว่าเปรียบเป็นสีน้ำเงินแล้วกันก็คือจะกลายเป็นเหมือนกับฟอร์ซ่า300พี่ตอนนั้นที่มีเกล็ดยิบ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 
ครับ ใช่ครับจะมีเกล็ดยิบยิบใช่พี่ใช่ครับ
ถูกไหม สวย อันนี้ก็คือโดสั่งพิเศษมา
ใช่ครับเราต้องการให้มันเล่นกับไฟในฮอลล์พี่ก็เลยตั้งใจทำสีนี้ออกมาครับ
โอเค โอเค
โอเค
ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับทำทั้งคันเลย
ใช่ครับเป็นสีม่วง
งานของสีรวมถึงงานคาร์บอนจะเห็นได้ว่าร้านเฟียสเองค่อนข้างพิถีพิถันมากนะอย่างเช่นตัวซับในเห็นไหม
ใช่ครับ ใช่
เนี่ยซับในนี่เวอร์มาก
พี่จอนดูนี่ความหนานี่รอยต่อพวกนี้
เป๊ะ
เขาเก็บเรียบหมดนะครับ
อ่า
เพราะว่าคืออย่างนี้เวลาทำคาร์บอนพี่จอนน่ากลัวที่สุดคือในพวกรอยต่อเนี่ย
ใช่
พวกรอยต่อพวกนี้ถ้าทำหนาทำเยิ้ม
อืม
ไม่เรียบนอนไม่เรียบร้อยแน่นอนครับพวกนี้เห็นไหมข้อต่อพวกนี้เนี่ยเขาเก็บเนี่ยพี่ขอบพวกนี้เนี่ย
ใช่ครับมันจะปิ้น มันจะปิ้นมันจะหนา
ใส่ใจมากๆใช่ครับ
นี่ฮะก็คือเป็นงานคาร์บอนทั้งคันที่สวยงาม
ใช่ตัวนี้ full carbon เลยพี่ใช่
เนี่ยฮะโลโก้แปะใหม่นะครับ
ครับผม
มีเรื่องของแฮนด์ก็เปลี่ยนใหม่เป็นแฮนด์ GTR ตัวคาร์บอนด้วยนะครับสีแม้กระทั่งที่เป็นสีดำด้านก็เปลี่ยนสีใหม่
ใช่พี่ ตัวนี้ดำด้านเราก็พ่นให้เป็นดำเกรดเหมือนล้อ
ดำเกล็ด
ตัวดำเกรดผสมกับดำเงาธรรมดา
โอเคเพื่อให้มันตัดกัน
ซึ่ง อยากให้มาดูตัดกันใช่พี่
สุดยอด
จริงๆอยากหุ้มนะ
ใจเย็นมันยากมาก
ยากไปหน่อย <laughs> มันยากไปหน่อย
คือแค่ซอสล้อมก็ตายหาแล้ว
โอเคอันนี้ด้านบนแล้วพี่เราดูปั๊มกันหน่อยไหม
ได้ได้
นี่ก็น่าจะรู้จักกันดี เกลสปีดพี่
อันนี้คือเกลสปีดที่อยู่ที่อเงินหรือคูณทรัพย์
ใช่ อันนี้ คนละเกลแล้วพี่
<laughs>
อันนี้ต้องบอกว่าความพิเศษของปั๊มตัวนี้คือเป็นปั๊ม CNC พี่
เป็น CNC ก็คือตัวท็อปนั่นแหละ
ตัวท็อปเลยพี่ของทางค่ายเกลสปีด
ตกข้างเท่าไหร่
25,000พี่
25,000 สองข้างนี่50,000
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห ก็เดี๋ยวนี้ใครที่เล่นเกลคงจะรู้นะครับว่าราคามันโหดร้ายมากนะฮะ
ใช่พี่แต่ว่าด้วยมันเป็นรถโชว์อ่ะก็อย่าไปคิดว่าเฮ้ยจะต้องแต่งแพงคือเราใส่ Brembo ใส่อะไรก็ได้ครับแต่คันนี้มันมาชุดเกลแล้วเราก็อยาก
เป็นเกลทั้งชุด
เป็นเกลชุดไปแค่นั้นพี่
ถึงแม้ว่าตัวของปั๊มเนี่ยเป็นเกลญี่ปุ่นแต่ว่าสายเนี่ยของคนไทยนะฮะก็คือเป็นสายคามุย
ครับพี่ สายก็ยังเป็นสายเอิญแต่หัวขมุย
เนี่ยหัวทั้งหมด
อีกแล้วก็เนี่ย สีพวกนี้สั่งทำได้พี่
อ๋อ
เดี๋ยวก็ร้านพี่จอก็จะมีนะเดี๋ยวผมจะสั่งไปลงให้
มี สีน้ำเงินใจะเย็น เปิดบิลมาเกือบล้านยังไม่มีตังค์จ่ายเขาเลยใจเย็นๆนะครับ
ตอนของมาเนี่ยโอ้โหของเยอะมากเลยตอนบินมาเป็นไงพี่โอ้โห
เออ โอ้โห หัวเยอะเหมือนกันเกาหัวเลยฮะนี่ทั้งนั้นนะ
บินมาก็เยอะ
เบาะสวย
โทรคุยกันได้แต่พูดว่าโอ้โห
เบาะสวย
เบาะนี้ก็ต้องเป็นนะอาจารย์เราพี่
พี่หน่อย
คุณพี่หน่อยวัดด่านนะครับเนรมิตมาให้ใช่
ออกแบบมา
แล้วความยากนะพี่คันนี้เนื่องจากมันเป็นรถทัวริงใช่ไหมเบาะมันจะสูง
ใช่
รถอ่ะไม่สามารถยกไปให้แกวัดกับรถได้พี่เพราะรถมันต้องจอดอยู่ที่ร้าน
อ่า ฮะ
ใช้จินตนาการเอาพี่จอน
โอ้โห
ก็คือเราเอาเบาะของฟอร์ซ่าเนี่ยเพราะมันใกล้เคียงกันแต่ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าเบาะฟอร์ซ่าใส่ ADV ไม่ได้นะ
ไม่ได้
เพราะมันมีชุดตัวครอบตัวนี้
คนละตัว
แต่ผมใช้คือเอามาวางทาบแล้วจินตนาการดูว่าความหนาความอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าพี่จอนเห็นคือเบาะฟอร์ซ่าเราจะไม่มีสันพวกนี้
ใช่
ตัวเนี้ยพี่หน่อยตั้งใจปั้นมาให้เพื่อให้มันเข้ากับเหลี่ยมพวกนี้พี่
ตามขอบ
ใช่ครับให้มันดูคม
คล้ายๆกับที่แบบที่พี่ชอบออกแบบก็เป็นทรงนี้เหมือนกัน
เหมือนเบาะพี่จอนตัวเอ้ยจริงผมเอาเบาะพี่จอนนั่นแหละไปเป็นต้นแบบ
อ้าวเร็วมากเลย <laughs> โอเคสวย
แล้วก็ บอกว่าพี่หน่อยเกาให้เท่าพี่จอนเลยแต่เดี๋ยวลบเหลี่ยมลบคมเอา
สวยสวยสวยซึ่งเบาะทรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานพี่ถ้ารถออกปั๊บมันจะแต่งสไตล์สปอร์ตก็คือพี่หน่อยก็มีขาย
ใช่ครับพี่ ใช่
โอเค อ่ะดูกันต่อ ท่อไอเสีย
ฝั่งนี้จะแน่นหน่อยพี่ฝั่งนี้
ท่ออันนี้ก็คือตรงรุ่นของเขา
ตัวนี้มีขายเลยทาง Honda เลยแหละเป็นผู้จำหน่าย
ใช่ก็เป็น
จะอยู่ในเครือของ
ตัวท็อป H2C
H2C เป็นผู้สั่งมาจำหน่ายแต่ว่ามันจะเป็นการ featuring กันระหว่างโยชิมุระกับนี่พี่ ขาจะเป็น G Craft
อ๋อขาเป็นชีครับ
ครับ featuring กันมันจะมี ADV มีตัวหนึ่งพี่ที่เป็นสีแดงที่แปะสติ๊กเกอร์ G Craft ทั้งคันเห็นไหมพี่
ก็คือคันนี้แหละ
ใช่แล้วเขาจะแถมท่อตัวนี้มา
ไม่ใช่แถมเพิ่มตังค์
<laughs>
199,500 บาท
ใช่พี่เราจะได้ท่อใบนี้ไป
โอเค
ซึ่ง ฝากหน่อยผมลงคลิปเสียงไปแล้วนะไปดูได้ที่ช่องผม <laughs> ก็พอได้อยู่พี่ได้อยู่ใช่ครับ
เสียงดังไหม พอได้อยู่นะ ท่อว่าเป็นท่อแบบสไตล์เดิมๆของทางศูนย์ที่มาให้มานะครับ
ใช่พี่
ที่สุดครับศูนย์ไม่ให้มาแน่นอนก็คือตัวนี้ฮะ
ต้องบอกว่าตัวเนี้ยเนื่องจากว่ารถมันสีม่วงโช้คมันก็ต้องม่วงและยี่ห้อเดียวที่จะม่วงพี่จอนคือ
ก็คือ
ไฮเปอร์โป
ไฮเปอร์โป๊
ไฮเปอร์โปครับเพราะอันนี้โป๊มาจากเขาอีกทียังไม่จ่ายตังค์เลย
เพราะว่าเขาชอบม่วงๆถูกต้องครับผมซึ่งตัวนี้ก็หลายตังค์
<laughs> โอเค ตัวนี้หลายตังค์แต่เพื่อนๆอาจจะไปหาว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีขายนะพี่จอน
ไม่มีสิ
เอาผมบอกกันเลยก็ได้ว่าตัวเนี้ยก็เนื่องจากว่าพอโจทย์ได้ไฮเปอร์โปเนี่ย
อ่า
อยากจะทำยังไงให้ได้โช้คใหม่ซึ่งโช้คมือหนึ่งที่มีขายอยู่ตอนนี้ที่ผมเจอคือโช้คมังกี้
อ๋อ
โช้คมังกี้พี่ที่ขาย
เอามังกี้มายำใส่อ่ะ
เอามังกี้มายำแต่ว่ามังกี้ถ้าเห็นนะจะเป็น
สุดยอด มันไม่เหมือนกัน
สปริงเตี้ยเป็นหูกลมคันนี้สร้างใหม่หมดพี่
ใช่ คือปั้นใหม่หมดเลยโอ้โหแม่เจ้า
ปั้นใหม่หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นสปริงนะครับจะเป็นหูโช้คนี่
หูโชคหูโชคสร้างใหม่
แล้วก็ ตัวนี้พี่จอนทีเด็ดนี่
อ่า
กล้องให้นัดยิงให้หน่อยตัวเนี้ย
อ่า
สร้างเหมือนตัวนอกเลยพี่
อ่าใช่
เพราะว่าถ้าไม่มีตรงนี้มันจะเป็นท่อตรงๆขึ้นไปใช่ไหม
มันไม่สวย
แต่ตัวนี้เราสร้างเน้นๆเลยเพื่อให้มีแหวนเหมือนตัวนอกเลย
โอ้โหเฟี้ยวเงาะ
เนี่ยพี่สร้างขาปุ๊บทำแหวนรัดแล้วก็มีบาร์ตัวนี้
ซึ่งสามารถจะปรับได้
ก็ตัวนี้ปรับได้จริงหมดพี่เนี่ยเล่นได้ปกติหมดเลยใช่คือเน้นใช้งานจริงๆ
อ่าโอเค โอเค
แล้วก็ต้องบอกเลยกิมพระราม3ให้เขาอีกทีนึง
โอเค
ครับผม
ด้านล่างลงมาน้อยนึงเป็นตัวของ
ปั๊มต
ปั๊มเกลตัวนี้ก็แพง
ัวล่างตัวนี้พี่ก็คือเกลสปีดเหมือนกันก็
ก็แพงเหมือนกันนะ
ควายเหมือนกันพี่แต่ว่าก็อย่างว่าครับให้มันเข้าเซตกันหน้าหลัง
โอเค
ทีนี้ในส่วนของจานต้องบอกก่อนเพื่อนๆมีคำถามว่า ล้อหลัง Forza กับ ADV เหมือนกันไหม
อ่า
ใส่ด้วยกันได้พี่จอนแต่ว่าใช้ด้วยกันไม่ได้เพราะว่าไอตัวขาตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆใส่ไอพวกปักข้าง
อ่า เพราะ อ่า
มันจะติดก้านล้อพี่
อ๋อ
คือล้อใส่ได้ครับ
การมันปิ้นออกมาก่อน
แต่ถ้าแบบเพื่อนๆที่ไปใส่แต่งเนาะพูดถึงรถแต่งก่อนใส่จาน245ก็แล้วใส่ตัว
อ่า อ่า
ปั๊มปักข้าง
อ่าติด
ปั๊มจะติดก้านล้อทันทีพี่
โอเค
ซึ่งตัวเนี้ยไอเกลียวตัวเนี้ยลูกมันเล็ก
มันบางกว่า
เนี่ยพี่ระยะเนี่ย
ก็เกือบติดแล้ว
ใช่แต่ถ้าเป็นพวกปักข้างมันจะหนาติดเลยใช่พี่
ติดเลย ดังนั้นก็คือใส่ไม่ได้อะ
ใส่ไม่ได้ครับพี่
หรือไม่ก็ต้องตัดตูดออก
ก็มีอีกวิธีหนึ่งถ้าที่ผมคิดไว้ก็คือยกจานพี่ยกจานยกขา
ปัด โอ้ยเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เหรอ
ทำบูทง่ายพี่ง่ายอยู่ก็แค่มันจะมีชุดที่เป็นจานหมุดอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เราลองบูทแล้วก็ลองจานลองขาออกมามันก็จะยกไปทางขวา
อืม โอเค สุดยอด
ได้อยู่พี่
โคตรสวยโคตรสวยซึ่งอันนั้นก็เดี๋ยวอีกไม่นานนี่แหละ
ใช่แล้วก็ มีแน่นอนพี่มีชุดเพราะเดี๋ยวพี่จอนก็ต้องทำอยู่แล้ว
ตัว ตัวของ swing arm นี่คือใส่กับของ Forza ได้ไหม
ได้พี่แต่มันต่างกันตรงนี้ครับนี่เพื่อนๆตรงนี้ครับ
ครับผม
ตรงเนี้ยมันจะมีบางโคนเนี่ยถ้าสังเกตกันฟอร์ซ่าไม่มี
อ๋อมีบางคนใน
ฟอร์ซ่าไม่มีตัวนี้
อ่า
แต่ว่า ADV มีตัวนี้มาให้
อ่าโอเคกันดีด
แล้วก็ swing arm ใส่ด้วยกันได้พี่จอนแต่ว่ามันจะไม่มีตัวยึดตัวนี้
โอเค
มันจะเป็นบ่า ตัวเบอร์10
โอเค
เพื่อให้ยึดบังโคลนตัวนี้ได้ก็ถ้าเพื่อนๆขับฟอร์ซ่าอยากมีกันดีดแบบว่าตรงรุ่นจากศูนย์
อ่า ก็ใส่ ADV Swing Arm
ไปเบิก swing arm แล้วก็ไปเบิกตัวเนี้ย
โอเคก็ใส่ได้เลย
จบเลยใช่พี่ใช่
คือของอะไรบางอย่างมันสามารถยำกันได้
ใช่ใช่ครับจริงๆเครื่องยนต์มันก็คืออยู่ใน
โอเค
range เดียวกันกับฟอร์ซ่า 350 ครับพี่
อ่า ครับผม คือทั้งหมดที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นลักษณะของไอเดียแล้วกัน
ใช่ครับเป็นไอเดีย
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะไปแต่งก็คือต้องใช้งบมหาศาลอยู่
ก
เราก็ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
็ ได้แต่ถ้าเราจะ save มันทำได้เหมือนกันพี่จอนก็คือหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้อง
อ่า
full carbon ก็อาจจะพ่นสีดำหรือจริงๆรถมันดิบอยู่แล้วก็ไม่ต้องพ่น
อืม อ่า อ่า อ่า
คือก็แค่ปรับทรงเปลี่ยนโช้ค
จัดทรงอะแหละ
โหลดหน้า เปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนชุดปั๊มอะไรก็ได้ทรงแล้วพี่ใช่ครับอะไรประมาณเล่นงานสีก็ได้ไม่จำเป็นต้องแพงอะไรประมาณนี้แต่นี่คืองานเราขึ้นฮอนะก็
อ่า ถูกต้อง งานโชว์งานโชว์
ทำนิดนึงครับอย่าว่ากันใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่า ในอนาคตเนี่ยเพื่อนๆได้รับ ADV 350 มากันแบบว่าเยอะๆแล้ว
ครับพี่ ครับ
พวกที่พูดทั้งหมดเนี่ยโดมีแต่งให้เลยไหม
ถ้าตอนนี้ถามว่า ADV ทำได้แต่มันจะเสียเวลาเรื่องถอดโช้คไปตัดพี่
อ๋อ
แต่ผมคิดแผนไว้อย่างนี้พี่จอนอาจจะนะ
อ่า
ซื้อโช้คแล้วทำไว้รอเลย
อ๋อโอเค
คือเข้ามาที่ร้านปุ๊บสับโช้คเลย
โอเค
ก็คือเราก็จะดูสภาพโช้คลูกค้าสภาพโช้คเราให้มันดู match กัน
โอเค มันก็คือลักษณะที่คุณอยากจะได้แบบแนว racing หรือสปอร์ต
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบแบบเดิมๆก็ไม่จำเป็นต้องขนาดนี้
ใช่ถ้าแบบเดิมๆจริงๆต้องบอกก่อนอาจจะขัดใจเพื่อนๆที่อยาก
ถูกไหม
touring ซึ่ง touring เดี๋ยวผมก็ต้องทำเหมือนกันพี่จอนก็จะมีลวก
อืม
rack พวกกล่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็มีรองรับเหมือนกันแต่ตอนนี้คืออยากนำเสนอความแตกต่างจากรถเดิมก่อน
อ่า ถูกต้อง
นำเสนอแนวนี้เพราะว่ากระแส Forza มันมาแนวนี้แต่ถ้าขัดใจใครก็ต้องขอโทษด้วยครับประมาณ
สวยสวยสวยคือชอบเลย
สปอร์ตซิ่งอย่างนี้ไปก่อน
ใช่ครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้จริงๆแล้วมี2คันนะก็คือมีคันม่วงกับคันเหลืองแต่บังเอิญคันเหลืองเนี่ยเจ้าของเขาไม่อยู่เราก็ไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลได้เอาเป็นว่าทั้ง2คันเนี่ยยังอยู่ในงานที่มอเตอร์โชว์
ครับ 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 ครับพี่ ครับผม
คุณอยากจะดูคุณก็เดินมาดูได้ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ตรงข้ามกับทางบูธของ
ใช่พี่ ใช่ครับ
Honda เลยจอดโชว์2คันเลย
ใช่ครับพี่ ใช่ครับอยู่ด้วยกันสองคันเลยครับพี่
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะดูตัวเป็นๆจริงๆอีกหลังจากมอเตอร์โชว์
ครับ
คันนี้น่าจะไปวางอยู่ที่
อยู่จอดอยู่ที่แจ็คช็อปใช่ครับพี่
แจ็คช็อป ส่วนคันนู้นไปโชว์ที่ KD
KD Project ครับใช่ครับ
ที่อ่อนนุช อุดมสุข
ลาดกระบังลาดกระบังพี่ใช่ครับใช่ครับ
ลาดกระบังตามนั้นนะครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็คงจะได้เซอร์ไพรส์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดตัว ADV 350 จากทาง
ครับ
Honda รวมถึงรถแต่งจากสำนัก Dodo Project หรือว่า Jack Shop แล้วก็ KD ด้วย
ครับพี่ ใช่ครับพี่
ฝากอะไรถึงเพื่อนๆนิดนึง
ก็ฝากทุกคนที่ชอบรถ ADV 350 นะครับก็สามารถสอบถาม inbox มาคุยกันได้กับการปรับแต่งแนวนี้ว่าจะจัดทรงไงได้บ้างแต่แค่ผมคิดว่ากว่าจะได้รถกันคงจะนานหน่อยพี่ตอนนี้ได้ข่าวว่าคิวยาวมากๆขนาด
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
Forza ตอนนี้ยังทุกคนยังน้ำตาไหลกันเลยว่ารอรถกันมา
ถูกต้อง
2-3 เดือน
ใช่
แต่ยังไงก็สู้ๆนะครับรอรถกันหน่อยแต่ถ้าอยากแต่งรถอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปที่ช่องฝากเลยได้ไหม
ต้องรอครับต้องรอ ได้ครับ
โอเคฝากด้วยนะครับกับช่อง Dodo Project นะครับ
โดโดโปรเจกต์
ใช่ครับก็จะเป็น YouTube
ช่องน้องผมเอง
ใช่แล้วก็ TikTok ก็ Dodo Project เหมือนกันซึ่ง
ตามนั้น
ฝาก TikTok พี่ชายผมด้วยนะอย่าลืมเข้าไปกดกันเยอะๆ
โอ้โหไม่มีเวลาทำเลย
ตอนแรกลงมีคนดู200,000 กว่าหลังๆเหลือแสนหลังๆเหลือหมื่นบอกกูไม่ลงแล้วโด
ใจเย็น ไม่ใช่ไม่มีเวลาเอาก็ตามนั้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ADV ขายดีมากแต่ว่าผมก็ยังคิดอยู่ว่าผมจะซื้อหรือไม่ซื้อ
ใช่ครับพี่ ครับ
ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันต่อไป
ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณโดมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่จอนครับผม
ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่าความสวยความงามเนี่ยมันอยู่ที่ตังค์ครับ
ครับ
ถ้าคุณมีตังค์ทำอะไรก็จบครับแต่ถ้าเกิดไม่มีตังค์ขี่เดิมๆกันต่อไปดีกว่าสบายตังค์ดี
ครับ ใช่ครับพี่ครับ
นะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ